สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่
พี่น้องป้องป่ายบ้านเฮา
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมอำเภอศรีเทพ นี่ครับบรรยากาศเรามาตกปลากันครับ
สีเทพและเทพสี
ตกปลาไปคนตกก็ตกไปคนยกขวดก็ยกไปครับ
เอาลิ้นนั่นให้เจ้าที่เขาเนี่ย ตั้มตั้มเป็นเจ้าที่ ยกเลย
มาพี่น้องเบิ้งปลาครับเบิ้งปลา
เอ้ยนั่นไหน
โอ้อาญะ
ทำมานานแค่ไหน
ปลาเต็มโฟมเลยครับมาตั้งแต่
ว่าจะขึ้นไปอาบน้ำได้อยู่นี่
หกโมงครับ
เอา ไปเจอกับต้มไปแล้ว ได้หิวเขาจ้ะ
กำลัง ปิ้งหนึ่งตัว
เอาก่อนเอาก่อน
แม่ พี่เอาแล้ว พี่เคยเห็นนะ
อ่า แซ่บๆน้ำกันเลยครับ
ขับรถกลับมาเลยเลยเนี่ย พอดี
เราก็เมียขับได้อยู่เนาะ
นี่กินแล้ว
เออ
กำ ไม่หน่อยจะสี่ปล่อยไว้อีก เออ ฮะเบน ไม่หน่อยจะสี่ปล่อยบ่
ปล่อยทำไมมันกินแล้วเหรอย่างไปเลย
นี่แหละเดี๋ยวจะเอาเข้าย่างเลย
เออ
ปลด
ขี่รถ
ปลดปลาหน่อยครับนี่มาใหม่ครับตัวสดๆเลยครับ
ปลดยังไงวิธีปลดอ่ะ
กำปลาก่อน
กำไปกำดิ
อืม นี่ครับ
เดี๋ยว
ไล่มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ นี่ครับบินตรงมาจาก ปทุมธานี
ใครนำหนึ่งแต้มเนี่ย
บินตรงมาจากปทุมธานีครับ
อ่ะช่างเบน
ไหน
นี่ครับ ดูปลาโอ้สดสดร้อนๆครับ ตัวเหลืองๆเลยครับ นี่มันปลาหรืองูเห่านี่
โอ้เห่ามันก็เห่าเนาะอันนี้ปลาเห่ามันเป็นอยู่บ่
กินลึกเลยว่ะ อืม มันเกาะลึก
โอ้ปลากินลึกนี่ปากมันใหญ่ตัวนี้ โอ้หิวแห้ง โอ้หิวบักคักเลย ปลดบ่ได้ครับพี่น้องนี่ปลากินลึก เนาะ
มันลากไปกินนี่ดูดิ ใต้สระพุ่น กินเลิกก็เลิกอ่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศร่มเย็นชุ่มชื่น แล้วก็ดูครับ
อย่าหมุนเร็วเลยทีหมุนเร็วเบิ่งบ่ทัน
เผาปลาไปด้วยครับ
ให้พี่ลองจับดู
นี่ครับบรรยากาศอย่างสวยงาม
มันไปหรอกนั่นไหนวะ
ตกปลาไปด้วย เผาไปด้วย พอมีแห้ง กับวันหยุดครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ จุ๊บจุ๊บ จึกอ่าจึกอ่า